ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีมังกรเข้าสู่การดูดวงแบบสุ่มประจำเดือนธันวาคม 2568 ก็ยินดีด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนผ่านมาถึงสิ้นปีเนาะเราด้วยเนาะดิฉันก็ผ่านมาถึงสิ้นปีแล้วด้วย เฮ้ย ก็บอกแล้วว่าดูดวงแบบสุ่มเนาะเตือนทุกคลิปแหละว่า อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าดีต่อใจก็น้อมรับไว้นะคะ ถ้าไม่ดีต่อใจก็ถือว่าดูเพื่อความบันเทิง เป็นกำลังใจให้ช่องเราได้นะ Subscribe Like Share กด Super Thanks นะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ประมาณว่าให้ดาวด้วยอะไรประมาณนี้ คราวนี้นะคะ พลังงานหลักของเดือนนี้จริงๆชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงของ เป็นพลังงานแห่งความรับผิดชอบเนาะวางแผนระยะยาวเนาะ ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีนะคะ ก็จะ มันจะต้องมีเรื่องวางโครงสร้างของชีวิตเนาะแล้วก็บริหารเวลามีประสิทธิภาพนะสำหรับเดือนธันวาคมนี้เนาะเดือนสุดท้ายส่งปีกันถ้าวางแผนแบบมีประสิทธิภาพ ปีหน้ามันจะไปไหนล่ะมันก็ต้องมีประสิทธิภาพจริงไหม การลงมือทำอย่างจริงจังจะได้ ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่การงานเนาะ การงานสำหรับชาวลัคนาราศี มังกร เริ่มเบลอนะคะ ก็จะมีกลุ่มไพ่ The Emperor เนาะ Three of Wands เนาะ แล้วก็ Knight of Pentacles ก็คืออัศวิน เหรียญเนาะเหรียญก็มาเยอะเนาะทั้งการงานการเงินแถมเป็น The Emperor เนาะ การงานช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะจะชัดเจนในเรื่องโครงสร้างและการลงมือทำค่ะThe Emperor นะคะก็คือเป็นความมั่นคงเนาะทั้งในเรื่องการงานและก็การใช้เหตุผลนะคะ การงานเดือนนี้เนาะต้องมีระเบียบแบบแผนชัดเจนเนาะ The Emperor ขึ้นมาก็คือท่านจะต้องมีระเบียบแบบแผนชัดเจนนะคะ แล้วก็ ไพ่สามไม้เท้าเนาะจะมีโอกาสใหม่ๆงานก็จะขยายตัวเนาะงานที่เริ่มวางแผนไว้ก็จะเริ่มมีแนวโน้มที่จะไปได้ดีเนาะ แล้วคุณอาจจะได้รับไว้ความไว้วางใจให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ รักษากันไว้ให้ดีนะจ๊ะงานคือเงินเงินคืองานนะบันดาลสุขไหมค่อยว่ากันอีกที แล้วก็ท่านได้ Knight of Pentacles เนาะ นั่นหมายถึงว่าอัศวินเนาะอัศวินเหรียญก็ขยันมุ่งมั่นนะคะแล้ว ให้เวลา คือใช้เวลาค่อยๆทำงานแต่มั่นคงเนาะ ความรับผิดชอบอาจจะสูงนะคะในเดือนนี้และผลลัพธ์แห่งความพยายามท่านก็จะเห็นชัดด้วยเนาะ การงานในเดือนนี้ของมังกรก็คือเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงแน่นอนเนาะลงมือช้าแต่ชัวร์อย่าใจร้อนทำอะไรก็ คิดก่อนทำแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังผลลัพธ์จะดี ยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรนะจ๊ะ งานดีขนาดนี้ล่ะ เรามาดูการเงินเนาะ การเงินจะไปไหนล่ะ ในเมื่องานดีเนาะ เงินเนี่ย โอ้โห ท่าน ท่านได้ Ten of Pentacles Ace of Pentacles โอ้ย เหมือนครั้งที่แล้วด้วย คือราศีที่แล้วก็เงินทั้งนั้นเลย King of Pentacles แล้วก็ Two of Pentacles โอ้ย เหรียญมาเต็มเลย การงานเดือนนี้เนาะมีความมั่นคง แต่ก็ต้องระมัดระวังในการบริหารใช้จ่ายให้ดี 10 เหรียญหมายถึงบ่งบอกถึงความตอบแทนเนาะ แบบมีความพยายามเนาะ รายได้มั่นคงในระยะยาวเนาะ Eight of Pentacles ก็คือการรับโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินเนาะ อย่างเช่นมีโบนัสเนาะ มีงานเสริม มีเงิน มี การลงทุนในแนวโน้มที่ดีขึ้นเนาะ แต่ก็ระวังให้ดีเนาะ สแกมเมอร์เยอะเนาะ เราลงทุนในสิ่งที่เราศึกษาเนาะ King of Pentacles เนาะ บ่งบอกว่าคุณจะมีแนวโน้มการบริหารเงินที่ดีอย่างชาญฉลาดขึ้น มาดูซิจะฉลาดจริงไหม คอมเมนต์ด้วยนะ แล้วก็มีความสามารถในการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกรก็ดีมาก ส่วน Two of Pentacles เป็นการเตือนให้จัดการงบประมาณอย่างรอบคอบนะ ไม่ควรใช้จ่ายเกินตัวในเดือนนี้นะคะ ก็ระวังให้ดีเนาะ ซื้อของขวัญของฝากของกำนัลอะไรก็ดูเงินในกระเป๋าด้วย บริหารจัดการดีๆ แม้ภาพรวมจะดีแต่ก็ต้องวางแผนนะ แล้วก็คำนวณรายจ่ายอย่างรอบคอบนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนโดยไม่เช็คข้อมูลเนาะ อย่าเสี่ยงเนาะ อย่าลงทุน เงินเยอะ แล้วก็เราถ้าคนอื่นมาพูดอย่างเงี้ยเราอย่าฟัง แต่ให้เราแบบถ้าเราศึกษามาอย่างดีแล้วก็ ยินดีด้วย ยังไงก็เงินทั้งนั้นเลยเนาะ ชาวลัคนาราศีมังกรเนาะ โอ้ตายแล้ว คือเดือนนี้นะมังกรเนาะ สรุปก็คือเป็นเดือนแห่งความมั่นคง แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างมีสติ การงานการเงินเริ่มเห็นผลชัดขึ้น ความรักมีโอกาสพัฒนา อุ๊ย เราเผลอพูดแล้วอ่ะ เพราะว่าเราดูไว้แล้วเนาะ แล้วก็รักษาสมดุลให้ดีเนาะ กายใจจะคือกุญแจสำคัญของท่านนะจ๊ะ ก็ ยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ที่แบบว่า สิ้นสุดของปีเนาะ งานก็ดีเงินก็ดีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า